วันที่ก้าวไกลยุบ เด็ดหัวเด็ดหาง หักปีกเลยผมมันไปต่อได้นะพวกนี้อาจจะเป็นนกฟีนิกซ์ก็ได้นะการยุบพรรคก้าวไกลถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันคือการตัด ตัดคู่แข่งทางการเมืองที่สำคัญเลยเพราะวันนี้ผมกล้าพูดเลยว่าพรรคการเมืองที่เหลืออยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีเบอร์ไหนที่สู้พรรคเพื่อไทยได้ ต่อให้วันนี้เขาไปตั้งพรรคใหม่มันต้องใช้เวลารวบรวม สั่งสมพลังงาน คุณอาจจะได้ คนมีความสามารถใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้คุณอาจจะสามารถดึงคนจากเพื่อไทยที่อกหักกับสิ่งที่เพื่อไทยทำก็ได้อีกน้องๆรุ่นใหม่ๆอีกสามปีหลายๆคนที่อายุยังไม่ถึงเลือกตั้งแต่พอปีเจ็ดสิบเขายี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดมันก็พร้อมนะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ก็ต้องดูกันยาวๆ
คือตอนนี้สอบเขาว่าจะยุบก้าวไกลมันมันค่อนข้างเห็นชัดแล้ว
อืมครับ
แล้วอาจารย์คิดว่ามันจะยังไงต่อ
<laughs> เอาไงดีอะ ถ้าผมย้อนกลับไปสิ่งที่ทางทีมงานเคยสัมภาษณ์ผมผมก็ยังค่อนข้างมั่นใจนะว่าพรรคจะถูกยุบนะ คือผมไม่พูดแบบนี้ไม่ได้หมายถึงว่าผมไม่ได้เห็นด้วยกับการยุบพรรคก้าวไกลนะครับ พรรคการเมืองมันก็ต้องทำหน้าที่ของมันแต่คุณ มาใช้เรื่องอะไรบางอย่างที่มันไม่ถึงกับเลวร้ายมากในสายตาผมนะการแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่ได้เป็นเรื่องที่ขนาดที่โอ้โหยิ่งใหญ่ขนาดที่ว่ามันจะส่งผลไปสู่การล้มล้างแต่เมื่อคุณวินิจฉัยแบบนั้นผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ศาลท่านวินิจฉัยออกมา แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าการที่พรรคก้าวไกลถูกยุบ เอามองในแง่ก้าวไกลก่อนผมว่าเขาก็ไปต่อของเขาได้ และมันก็จะเป็นการวัดได้ว่าวันที่ก้าวไกลยุบ เด็ดหัวเด็ดหาง หักปีกเลย ผมมันไปต่อได้นะพวกนี้อาจจะเป็นนกฟีนิกซ์ก็ได้นะ ที่พอยิ่งเผายิ่งทำลายยิ่งเติบโตสปอร์มันต่อไปเรื่อยๆก็คุณดูดิอย่างก้าวไกลเนี่ยมันก็มาจากอนาคตใหม่ใช่ไหมฮะก็เราก็จะเห็นบทบาทของคนเจเนอเรชันซึ่งเราก็ไม่แน่นะว่าอาจจะเป็นคุณโลมอาจจะเป็น ใครหลายๆคนเนี่ยที่กลายมาเป็นผู้นำพรรคอย่างคุณไอติมก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับแต่คราวนี้ถ้ามองใน ในมุมของภาพกว้างๆเลยเนี่ยอย่าลืมว่าปีเจ็ดสิบถ้าเราไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้ามองในแง่ดีที่สุดคือเรามียุบสภา แต่ถ้ามองในแง่เลวร้ายที่สุดวันดีคืนดีเนี่ย พลพรรคเสื้อเขียวเนี่ย เอารถถังเคลื่อนออกมาอีกแล้ว ซึ่งผมไม่อยากเห็นซีนนี้นะ แต่สุดท้าย ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นปีเจ็ดสิบคือการเลือกตั้ง แต่การยุบพรรคก้าวไกลถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันคือการตัด ตัดคู่แข่งทางการเมืองที่สำคัญเลยเพราะวันนี้ผมกล้าพูดเลยว่าพรรคการเมืองที่เหลืออยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีเบอร์ไหนที่สู้พรรคเพื่อไทยได้ ใช่ไหมฮะด้วยฐานที่มั่นด้วยพลังทุนด้วยเรื่องของชื่อเสียงที่สั่งสมบารมีวันนี้คุณก็ดูพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติเขาสู้ไม่ได้อยู่แล้ว พลังประชารัฐคือพรรครวมกันเฉพาะกิจขึ้นมาตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบที่เขาถูกดีไซน์มาเพื่อรองรับและหว่านล้อมนะครับมันมีงานวิชาการจำนวนหนึ่งที่บอกบอกว่า มันมีการดึงดูดสสมีการพยายามหาคนเป็นพวกและรวมถึงการให้รางวัลทางการเมืองคุณก็เห็นกันอยู่แล้ว แต่หลังจากที่ วันนี้บิ๊กตู่วางมือทางการเมืองขึ้นสู่การเป็นองคมนตรี แม้แต่รวมไทยสร้างชาติกับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยพลังประชารัฐก็ไม่ได้มีพลังอีกต่อไปเหลือกันกี่คนเองอะใช่ไหมฮะ แต่ประชาธิปัตย์ไม่ต้องพูดถึงก็ต้องขอเวลาในการฟื้นตัวอีกนาน คนที่วันนี้สามารถเป็นคู่แข่งสมน้ำสมเนื้อกับเพื่อไทยได้สุดก็คือก้าวไกลแต่ถ้าก้าวไกลโดนยุบ มันก็ทำให้คู่แข่งตัวนี้หมดไปหนทางในการกลับไปสู่การเป็นผู้บริหารประเทศแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มมันก็กลับมาอีก และที่เหลือพรรคอื่นๆเขาก็มากันตามสเต็ปหรอก บางคนบอกอาจารย์เขาเคยที่จะมีปัญหาทางการเมืองนะคุณไม่ต้องอะไรมากล่ะคุณเห็นหลายๆคนที่ว่ามันจบแล้วครับนายเขาก็ไปรอรับที่สนามบินวันนี้คุณเห็นภาพคุณธรรมนัสไปรอรับที่เชียงใหม่มันแสดงถึงอะไรมันยังมีคุณอะไรนะพรรครวมไทยสร้างชาติอ่ะคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค โอ้คนคนนี้ก็น่าสนใจนะผมบอกตรงเลยเพราะว่าเขาก็ร่วมหัวจมท้ายกับพรรคอะไรกันมาเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของบิ๊กตู่ แล้วเขาก็เป็นคนที่คุมยุติธรรมอีกว่ามันเป็นรองนายกที่ดูแลยุติธรรมอ่ะแล้วคุณอย่าลืมว่าวันนี้สถานะคุณทักษิณอยู่ในฐานะอะไร คิดต่อกันเองแล้วกัน <laughs> นะฮะแต่มองไกลๆเมื่อกี้ย้อนกลับมาคำถามที่ว่าถ้าเรามองไกลๆการยุบพรรคก้าวไกลมองช็อตแรกง่ายสุดเลยคือมันทำให้คู่แข่งทางการเมืองเขาหายไปหนึ่งพรรค ต่อให้วันนี้เขาไปตั้งพรรคใหม่มันต้องใช้เวลารวบรวม สั่งสมพลังงานใช่ไหมฮะ แล้วการรวบรวมคนในระหว่างนั้นเนี่ยคุณอาจจะได้ คนมีความสามารถใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้คุณอาจจะสามารถดึงคนจากเพื่อไทยที่อกหักกับสิ่งที่เพื่อไทยทำก็ได้อีกรวมถึงน้องๆรุ่นใหม่ๆอีกสามปีหลายๆคนที่อายุยังไม่ถึงเลือกตั้งแต่พอปีเจ็ดสิบเขายี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดมันก็พร้อมนะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ก็ต้องดูกันยาวๆเพราะถ้าเกิดในเมื่อทางทีมงานถามเรื่องยาวๆผมก็ลองมองยาวๆแบบหลวมๆก่อนว่ามันจะออกมาในทรงไหนนะครับประมาณนี้